ใครอยากได้สีคิ้วเป็นสีน้ำตาลแบบนี้คอมเมนต์เข้ามาด่วนนะครับ
สีน้ำตาล
แบบนี้หวานเจี๊ยบเลยโอ้โห บางคนเคยทำคิ้วมานานแล้วแล้วมันดำมันเข้มนะครับแบบนี้เลยอีกข้างหนึ่งเนี่ยนะครับกำลังทำสีน้ำตาลหวานๆอ่อนๆลงไปนะครับเพื่อจะฆ่าสีดำเข้มหรือสีน้ำตาลที่เข้มเกินไปนะครับก็ทำโดยอาจารย์กอล์ฟนะครับคนเดิม
เกต เคสนี้ผม
<laughs> เออเคสนี้เนี่ยแก้ไขสีนะครับจากที่เข้มดำเกินไปนะครับก็ให้กลายเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เหมือนในที่สำลีที่เราให้เห็นนี่เองนะครับจะใช้สีเฉพาะของทางร้านนะครับแก้ไขสีที่เข้มแล้วก็ดำจนเกินไปแบบนี้นะครับคือเนื่องจากบางคนนะครับรับสีที่สักลงไปเนี่ยที่แบบมากแล้วติดดีมากจนเกินไปก็จะทำให้คิ้วของคนนั้นเนี่ยชัดเจนมากบางทีชัดเจนเกินไปก็กลายเป็นสีดำนะครับแต่เราสามารถแก้ไขได้นะครับให้เป็นสีน้ำตาลสวยแบบนี้เลยโอ้โห
บางนะครับ
ตอนแรกเนี่ยคิ้วดำๆเทาๆนะพอเป็นสีน้ำตาลแบบนี้โอ้ดูหน้าหวานขึ้นเลยนะครับคนไหนคิ้วดำนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับเรามีวิธีแก้ไขให้เป็นน้ำตาลสีแบบนี้เลยนะครับเป็นสีคิ้วที่ดำๆนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับส่งรูปภาพมาให้ดูด้วยก็ดีนะครับว่าคิ้วของลูกค้าเนี่ยเป็นดำแบบนี้หรือดำมากกว่านี้นะครับทางร้านก็มีวิธีแก้ไขให้ได้หมดเลยก็ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นด้วยนะครับโปรโมชั่นทีมงานโปรโมชั่นใหม่เลยนะครับมาหนึ่งฟรีหนึ่ง
ใคร แล้ว
สามใบเทานะครับมาหนึ่งฟรีหนึ่ง สามใบเทาแต่ต้องเป็นกับทีมงานเท่านั้นนะครับแล้วก็ไม่เป็นเคสที่เป็นงานแก้ยากๆนะครับแต่ถ้าเป็นงานแก้ยากๆแนะนำให้ทำกับอาจารย์ไปเลยนะครับเริ่มต้นที่ห้าใบเทานะครับจะแก้สีแก้ทรงนะครับหรือทำยังไงอาจารย์ทำได้หมดเลยนะครับแล้วก็มีการลบส่วนเกินให้ด้วยนะครับ <laughs> ยิ้มยิ้มมีคิ้วสีสวยแล้วนะครับใครนะครับมีคิ้วดำๆนะครับอยากจะแก้ไขให้เป็นน้ำตาลก็ทักจองคิวเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็อายุเจ็ดสิบปีนะครับครึ่งราคาแปดสิบปีไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษของทางร้านนั่นเองใครอยากได้โปรไหนก็จับจองกันเข้ามาอ๋อแล้วนี่น้องเขาฝังสีปากไปนะครับ สี่ห้าเดือน
อยากได้สีไหนทรงแบบไหนนะครับบอกได้เลยนะครับมีโปรโมชั่นมากมายอยากแก้คิ้วดำก็ทักมาจองคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ